สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกาญชนี ปทุมมณี ชื่อเล่นกิ่ง คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาการจัดการ ผู้ประกวดดาวล้านนาหมายเลข1ค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อนาคตเรากำหนดได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังคณาอินใจ ชื่อเล่นเมย์ มาจาก คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ ผู้เข้าประกวดดาวล้านนาหมายเลข2ค่ะ
คนจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยชวันอู่ศิลปกิจ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ ผู้เข้าประกวดล้านนาหมายเลข3ค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ความจริงความฝันต่างกันแค่ลงมือทำ สวัสดีครับ ผมชื่อนายบุญอาทิตย์วุฒิทิติพัฒน์ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขา ระบบ สารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ ผู้เข้าประกวดเดือนล้านนาหมายเลข1ช่วยส่งแรงเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
จงอย่ากลัวอุปสรรคที่ยืนอยู่ข้างหน้า จงก้าวข้ามผ่านมันไป สวัสดีครับ ผมชื่อนายนาทีกิจกุล ชื่อเล่นชื่อกอฟ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขา ระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ ผู้ประกวด เดือนล้านนา หมายเลข2
สู้จงอย่าถอยสู้แบบลูกมดสู้ๆสวัสดีครับชื่อนายศิลศิษย์สายเหนือชื่อเล่นชื่อป๊อปไมค์ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์สาขาระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ผู้เข้าประกวดเดือนล้านนาหมายเลข3ครับผมครับ
ไม่ต้องสนใจเรื่องราวที่ผ่านมา เก็บอดีตไว้เป็นบทเรียน และทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจรวีไหลเจริญค่ะ ชื่อเล่นชื่อลูกตาลค่ะ มาจากคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาการจัดการค่ะ ผู้เข้าประกวดดาวมหาลัยหมายเลข1ค่ะ
จงถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อก้าวที่ยิ่งใหญ่ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิวิมลขันแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่ออาม มาจากคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาการจัดการ ผู้เข้าประกวดดาวมหาลัยหมายเลข2เป็นกำลังใจให้น้องอามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
1
อย่าพูดว่าทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ทำ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐพรกันทา ชื่อเล่นชื่อแพมมี่ค่ะ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาการจัดการ ผู้เข้าประกวดดาวมหาลัยหมายเลข 3 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Sometimes beginning is not simple. บางครั้งการเริ่มต้นมันไม่ง่าย สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุธีมนศรี ชื่อเล่นชื่อที คณะบริหารธุรกิจ และศิลปศาสตร์ สาขา ระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ ผู้เข้าประกวดเดือนมหาลัยหมายเลข1ครับ
ความวิริยะอุตสาหะนำมาซึ่งความสำเร็จ สวัสดีครับ ผมนายชนวิทย์สายสะอาด ชื่อเล่นชื่อปอง คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ ผู้เข้าประกวดเดือนมหาลัยหมายเลข2ครับ
คิดก่อนพูด พูดแล้วทำ สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนทรคำมี ชื่อเล่นชื่อเดฟ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ ผู้เข้าประกวดเดือนมหาลัยหมายเลข3ครับ ครับ